โอ้ย เชี่ย ได้ปลาครั้งแรก ปลาสลิดครับผมหกร้อยห้าสิบ กูเล่นตั้งนาน กูได้อะไรไม่รู้ โอ้โห พระเจ้าจอด โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผมมาดูเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมทุ่งรักนักตกปลานะครับผมดูก็ มาลุยกันเลยนะครับผมดูนะฮะทุนหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมนะฮะหลังจากที่เรา ไม่ได้เล่น นานเลยนะครับผม ก็จะเล่นเป็นแบบว่าช่วงๆนะครับผมสำหรับค่าย AMB มา ได้อะไรครับผมเปิดแรกนะฮะ โอ้โหเปิดแรกได้ถุงขยะ สภาพนะครับผมดู ศูนย์บาทนะครับผมเสียไปแล้วห้าร้อย ขอเป็นปลาได้ไหม เป็นปลาได้ไหมคุณดู <laughs> กระป๋องกูเสียอีกห้าร้อยคนดูโอ้โห นี่ไงถ้าหลอดนี้มาเร็วนี่ผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่ได้คนดู รอบนี้กิ่งไม้ รองเท้าสภาพพันห้า หายไปโคตรเร็ว โอ้โห เนี่ย ได้อะไรกันดูถุงขยะเย็ดเค โอ้โห ลดเบ็ดก่อนแล้วกันนะครับผมเบ็ดร้อยพอ นี่ไง ยังไงครับผม <laughs> กระป๋อง เสียจัดเลยอย่างนี้ เสียตังค์นะไม่เสียอะไรโอ้โห เจ็ดพันเก้าแล้วเนี่ย เรียบร้อย สภาพหายไปอีกพันหนึ่ง มา รอบนี้ปลาต้องติดแล้วแหละมา ปลาอะไรคนดู โอ้โหปลากิ่งไม้ <laughs> โอ้โหคนดู กูละภูมิใจจริงๆ มารอบนี้ โอ้โห นานขนาดนี้ ปลาถุงขยะครับผมโอ้โห สภาพ นี่มันหนองน้ำหรือหนองอะไรวะเนี่ยคนดู โอ้ย เชี่ย ได้ปลาครั้งแรก ปลาสลิดครับผมหกร้อยห้าสิบ กูเล่นตั้งนาน กูได้อะไรไม่รู้ โอ้โห พระเจ้าจอด มายังไง นี่ไง ได้ปลารอบเดียวครับท่านผู้ชม โอ้โห เหลือจะเชื่อนะครับผม นี่ไงปลากระป๋องครับผม <laughs> โอ้ย นี่จะติดเมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้โห ไปเรื่อยแล้วล่าสุด นี่ไง ช่า ได้กระปู โอ้โห ครั้งแรกเลยนะตั้งแต่ที่เล่น ได้ปูครั้งแรก เล่นมาตั้งนาน เพิ่งเคยเห็นปู มีด้วยเหรอ เฮ้ย ก็ดู เหลือสามพันห้าสิบบาทแล้ววะ เอาดีท่านผู้ชม มันจะเหลือหรือเปล่า เฮ้ย กิ่งไม้ มาวัดอีกห้าร้อย คนดูหมื่นหนึ่งหายไปกับเกมนี้เนี่ยท่านผู้ชม <laughs> จุกจัด ปลากระป๋อง โอ้ตาสามแม่ครัวหรือเปล่าวะเนี่ย มารอบนี้ ขึ้นยากหน่อย ได้แล้วเนี่ยครับผมมาดู ได้กิ่งไม้อ่ะ <laughs> สองพันสุดท้าย เบ็ดสองร้อยแล้วกันนะฮะ ได้อะไรคนดู โอ้โห my god สองร้อยหกสิบหกบาทปลาสลิดนะครับผมดูครั้งแรกครั้งที่สองนี่ เบ็ดสองร้อยมาดีอยู่นะติดปลาบ่อยอยู่นะ นี่ไงปลากระป๋องครับผม เบ็ดห้าร้อยสักหนึ่งตาไป รอบนี้ยังไงนะวันนี้น่าจะไม่ใช่วันของผมนะคนดูสำหรับเกมนี้นะฮะ นี่ไงเห็นไหม วันนี้ไม่ใช่วันของเรา คนดู โอ้โห มามามา โอเคนะครับผมรู้เรื่องนะก็เอาเป็นว่าเหลือเจ็ดร้อยไว้ทำทุนต่อละกันนะครับผมวันนี้ก็โดนแดกอีกแล้วนะครับผมดูสำหรับเกมทุ่งรักนักตกปลานะครับผมดูก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ